สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ แนวทางตำเอาฮานอยนะคะ สูตรของเจ้าแม่นะคะ สูตรของหลานนะคะ ช่องของแอดนี่นะคะ โอ้ย เอฟ ซี เจ้าแม่นะคะ เกือบเต็มช่องละ <laughs> คำเตือนทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะ โปรดใช้จักรยานนะคะ หลายๆคันในการรับชมรับฟังนะคะเอ้ยเจ้าแม่กลับมาทวงบัลลังก์ย่องหลายบ่ได้เด้อค่ะอย่าไปย่องหลาย <laughs> เจ้าแม่ย่องหลายบ่ได้นะคะ อันนี้ก็สำหรับท่านนะคะที่แบบว่าไอ้นี่เนาะ โอ้ยเป็นหยังคือตรงมีคลิปอันสมาทรงสมาชิกนี่นะคะ เป็นคลิปที่แอดนะคะ รอโหลดรอลงนะคะ คลิปรอปล่อยนะคะ โหลดแล้วก็ให้เอ่อ YouTube เขาตรวจสอบนะคะ เขาสิมีตรวจสอบลิขสิทธิ์ได้พวกเจ้า เขาตรวจสอบลิขสิทธิ์นำเด้ค่ะ เออ เขาตรวจสอบลิขสิทธิ์ตรวจตัวเลขตรวจอะไรนะคะ เราก็ให้เขาตรวจไปค่ะ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วแต่เขาจะตรวจนะคะ เออ ถ้าของเราแบบว่าติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็จะมีคำเตือนมาเลยนะคะ ตื้อส่งตรงมาเลยอะค่ะ หน้าจอเขาก็สิมืดตึ๊ดอะอะไรก็ไม่รู้นะ แอดเคยโดนเตือนครั้งหนึ่งนะคะทุกคน ไปไปพิษตับหมองไหนเขาบู้จ้ะ เอานี่นะคะ อันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะคะ ตามนี้นะคะ ทุกคนนะคะ แต่แอดก็ลงให้รับชมรับฟังปกตินะคะ ลงให้เบิ่งปกติเลยจ้ะ ลงให้เบิ่งปกติ แต่ถ้าใครอยากเบิ่งแบบโอ้ยอยากรับชมรับฟังก่อนใครก็ไปสมัครกับ YouTube ได้จ้ะ แต่ว่าเฮ็ดจังไดแอดก็บ่ฮู้ดอกจ้ะ แอดก็ทำไม่เป็นนะคะ โอ้ยแอดแฮงปึกอยู่ <laughs> อันโซซงโซเชียลนี่มาถามแอดแอดบ่ฮู้เรื่องค่ะ อันเขาให้เฮ็ดหยังแอดก็เฮ็ดนำนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าแอดไม่มีกลุ่มนะคะ ไม่มีกลุ่มไม่มีไลน์ไม่มีเพจนะคะ ก็มีแต่ YouTube นี่แหละค่ะ พอได้พูดได้คุยนะคะ มีไลฟ์สดนะคะ โซหวยนะคะ แต่ละวี่แต่ละวันมาโซเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ ไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกค่ะ ทุกคนนะคะ มีแต่เอามาแบ่งปันกันนะคะละมือแต่ละมือแต่ละเว้นนะ เอฟ ซี กับแอดข่อยได้ตัวนี้มาว่าซั่นโอ้ยถ้าแอดมักนำแอดก็โอ้ยจัดค่ะถ้าแอดบ่มักแอดก็บ่เอาก็เหมือนเรานี่แหละเนาะทุกคนเนาะบางครั้งนะคะ เอฟ ซี นะคะ โอ้ยสังเกตเลขเลขเก่งกว่าแอดอีกนะคะ แอดเมาเลข <laughs> เมาเลขไปว่าถือโอ้ช่วงนี้สมองตื้อมากเลยนะคะ โอ้สมองตื้อเลยตั้งแต่หายไข้นี่ค่ะทุกขลาภแล้วเพิ่นว่านะคะ โอ้ยปังรัฐบาลไทยมานะคะ ทุกคนปังเด้อปังเมิดเฮือนเลย ไข่แตกว่ะ อึนเลยบาดอึนมึนงงเลยนะ เจอ เจอไข่แตกไปอึนมึนงงเลย เอามาดูกันนะคะ ทุกคนฮานอยเนาะฮานอยสูตรหลานนะคะ ทุกคนแตกโบ้ยแตกคักแตกแน่แท้ นี่นะคะ เมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ โอ้ยแตกจนบ่ฮู้บ่ฮู้ว่าสิเอาหยังใส่เงินว่าซั่นติหลังๆมาเริ่มขนคืนเขาค่ะ หลังๆมาเริ่มขนขึ้นเขาติเอามาดูนะคะนอยกิจนะคะนอยกิจนอยพิเศษนอยปกตินอยกาชาดนอยสามัคคีนะคะ ทุกคนเนาะเอานี่นะคะหกนะคะ เข้าเข้าลักได้แอดเอาเมิดละค่ะ หลักลงหลักร้อยเราไม่สนนะคะ เป็นสายวิ่งสายลูดเลยนะคะนี่ศูนย์กับเขาสามกับเขาหกกับเขาวันนี้ถือว่าทำงานดีนะคะ ตัวเน้นๆทั้งนั้นเลยนะคะ มาดูตัวเจาะตัวเน้นน่าเสียดายมากนะคะ มีสามหกศูนย์มันมาสามหกหนึ่งมีห้า ศูนย์เอ่อมีศูนย์อ่าสามห้านะคะนี่เห็นบ่ มีศูนย์สามห้านะคะ มันมาหนึ่งสามห้า อู้ข่อยเงืดไหลมีศูนย์สามห้ามันมาหนึ่งสามห้า มาหนึ่งห้าหนึ่งสามมีศูนย์สามห้ามันมาศูนย์สามสี่อันนี้ยิ่งหนักอีกนะคะ โอ้ยเจมันเห็ดบาปเนี่ยมีเก้าสามศูนย์มันมาเก้าสามแปดนะคะ โอ้มีหาสามแปดนะโอ้โอ้เดี๋ยวแต่มันสิเห็ดไปเถอะค่ะ นี่เมื่อสุโตนะละใคร แต่ว่าไม่มีตัวที่ออกนะคะ ถ้าเอามาวินกันบ่ถ้าเอามาวินกันก็จะได้นะคะ ก็จะได้เก้าสามแปดบ่คะจะได้เก้าสามแปดได้หกห้า ได้หกห้าเออหกห้าแปดได้สองห้าศูนย์นะคะ จะได้สามหน่อยนะคะ ถ้าวินสามตัวนะคะ ทุกคนเอามาดูนะคะ นางเจาะเข้าอะไรบ้างนะคะอุ้ยศูนย์หกสามค่ะศูนย์หกสามกวาดเรียบเลยนะคะ ทั้งรูดนะคะ ทั้งรูดทั้งเจาะนะคะ เน้นๆเลยนะคะศูนย์หกเนาะก็ดีใจด้วยนะคะ เปิดงานเลยนะคะ กาชาดนะคะ เน้นๆนะคะ มาปกติอีกนะคะ ช่วงนี้เม็ดเดียวเดินปกติดีเนาะ มาปกติอีกนะคะ ปกตินี่เลยนะคะ ปกติหกห้านะคะ เต็มเต็มตรงๆเลยนะคะ ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วยกับ เอฟ ซี เลยนะคะ มาเน้นๆเลยนะคะ มาเน้นๆวันนี้ถือว่าได้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ โอ้ยแค่นี้ก็พอแล้วล่ะค่ะ โอ้ยแค่นี้ก็ดีใจเลยได้แอดเนาะ เพราะว่า โอ้ มันก็เจาะยากนะคะหวยล็อกเนาะล็อกเหมือนสู้หวยนั่นแหละค่ะเฮาบ่ถือเฮาก็ว่ามันล็อกแล้วค่ะเฮาถือเฮาก็บ่ว่ามันล็อกแล้วเฮาก็ว้ายกรีดกราดกรีดกราดว่าติ โอ้ยแล้วมือแอดกัน มือใดแอดกรีดนั่นแสดงว่าไป มือใดบ่ได้กรีดแสดงว่าบ่ได้ไป <laughs> นั่นล่ะค่ะทุกคนอ่ะลองดูลองดู ชอบจัดขัดผ่านนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนี่นะคะ มาดูนะคะฮานอยสูตรหลานงวดประจำวันที่ยี่สิบห้านะคะ สามเม็ดเดียวค่ะสามค่ะ มาดูตัวเด่นนะคะเจ็ดศูนย์สามนะคะเจ็ดศูนย์สามนางให้สามเม็ดเดียวเลยนะคะสามเม็ดเดียวฟันสามขาดโบ๊ะเลยนะคะ มีเจ็ดมีศูนย์มีสามนะคะ ใครชอบเจ็ดไปเจ็ดใครชอบศูนย์ไปศูนย์ใครชอบสามไปสามนะคะ เจ้าของสูตรเขาให้สามเม็ดเดียวนะคะ มาดูตัวเจาะตัวเน้นสองตัวสามตัวนะคะ ตัวเจาะนะคะศูนย์สาม เจ็ดสามนะคะศูนย์เจ็ดแล้วก็สามสองค่ะทุกคนสามสองนี่โอ้ตัวข่อยบ่เนาะบาทนี่เนาะเอามาดูนะคะศูนย์ สาม เจ็ด สาม นะคะ ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ สาม สอง นะคะ ทุกคนตัวเน้นๆเลยนะคะ คือ ศูนย์ สาม แล้วก็ เจ็ด สาม นะคะ มาดูชุด สาม ตัวนะคะ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ สอง เอ้ย ศูนย์ เจ็ด สอง นะคะ สาม สอง ห้า นะคะ ตัววินนะคะ สอง สาม เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ นะคะ สอง สาม เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ นะคะ สาม เก้า สาม เก้า หก สาม หก นะคะ สาม เจ็ด หก นะคะ ศูนย์ หก นะคะ ศูนย์ เก้า หก นะคะ หก เก้า ศูนย์ เนาะ ศูนย์ เก้า นะคะ เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ตัวแถมนะคะ ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง นะคะ เจ็ด หก เจ็ด หก เก้า นะคะ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า สอง เจ็ด สอง เจ็ด สอง สาม นะคะ อันนี้เป็นสูตรหลานเลยนะคะ แคปเลยนะคะ นางจะชอบฟันเม็ดเดียวให้นะคะฮานอยนะคะ เอสถามอยู่ค่ะว่าทำไมลาวพัฒนากับนี่นางบอกบอบอว่าเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่เป็น <laughs> นางบอกว่าทำไม่ได้นะคะเอ่อเพราะว่าแอดเห็นนางชอบฟันเลยนะคะ แบบตัดสินใจเด็ดขาดดีค่ะ เข้าก็เข้านะคะ แต่ว่าแบบว่าลาวพัฒนากับอันนี้นะคะ นางบอกว่าสูตรเขาก็ดีแล้วเพิ่นว่า <laughs> อย่าให้หนูฟันเถาะเพิ่นว่า ไม่เหมือนฮานอยนะคะฮานอยนี่ทางนางนะคะ บางวันก็ <laughs> นำทางเขาป่าเขาดง บางวันนะคะ ก็พาไปกินชาบูหมูกระทะนะคะเอาลองดูเด้อค่ะ สูตรร้านค่ะ ทุกคนเด้อร้านกับร้านอีหลีอีหลัวเลยค่ะ ยังเรียนอยู่เลยนะคะ ยังเรียนอยู่เลยอ่ะลองดูเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนมานะคะหมานๆเด้อจ้ะผิดถืกก็อย่าว่ากันเด้อนางก็เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะแอดก็อันอันพ่อได้นางนี่แหละค่ะซอยโอ้ย เอฟ ซี บางท่านก็ดวง ดวงสมพงษ์กันกับสูตรหลานนะคะ ก็ปังกันไปนะคะ นี่แหละค่ะพอได้หลานนี่แหละค่ะ ช่วยช่วยเนาะช่วยทำนะคะ ช่วยทำให้ดู โอ้ยไม่งั้นนะไม่โอ้ยสูตรหลานนี่ ช่วงไหนเข้าเข้าโหดมากเลยนะคะ ทุกคน เขาก็จ๋อเป็นเนาะบ่คือแอดจักร้อยหางก็มีค่ะ นางก็พอพอทำได้นะคะ พอทำได้เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ มันก็ยังดีเนาะมันก็น้อยตัวดีนะคะ เอาลองดูเด้อจ้ะเขาก็ให้อย่างนี้มาตลอดนะคะ ก็เข้าตัวเน้นบ่อยนะคะ ของหลานเข้าตัวเน้นบ่อยนะคะ เจ้าแม่เด้แต่แต่เจ้าแม่ไม่เผยตัวนะคะ ไม่เผยตัวเพิ่นเว้าชื่อช่องก็ยังสิเว้าผิดสิมาเผยตัวจั่งใดนะคะ มักคักมักหวย เขาชอบคำนวณค่ะทุกคน มักคำนวณมักภาษา โอ้ยมักก็เฮ็ดไปโลดเฮาก็ท่าเบิ่งอย่างเดียวเนาะเฮาเนาะ <laughs> ผู้ใดมักก็เฮ็ดโลดค่ะเฮาก็ท่าจอบเบิ่งค่ะมื้อใดแม่นก็ได้ปังค่ะมื้อใดพังก็เอ่ออย่าว่ากันเด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ